วิกกี้โพสต์ภาพน้องวีลิน จิ้มลิ้มน่ารักเวียร์คอมเมนต์ลูกสาว เพิ่งจะลืมตาออกมาดูโลกได้ไม่กี่ชั่วโมงสำหรับน้องวีลินลูกสาวตัวน้อยของคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง เวียร์ ศุกลวัฒน์กับภรรยาที่เพิ่งคลอดลูกวันที่ 19 ธันวา และจากภาพแรกพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกในห้องคลอด เวียร์วิกกี้พาลูกสาวมารายงานตัวกับพี่ๆ และล่าสุดคุณแม่วิกกี้ก็ได้โพสต์ภาพลูกสาวอีกครั้งให้ดูกันแบบชัดๆ ภาพลูกสาวเวียร์วิกกี้เห็นชัดเลยว่าน่ารักน่าชังมาก งานนี้นอกจากแฟนๆที่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แล้ว คุณพ่อป้ายแดงอย่างเวียร์ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า สาวน้อยของป๊าเท่มากเลยลูก ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเวียร์เห่อลูกสาวแค่ไหน หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Been so long.